โยโย่ถ้ามึงไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่งั้นมึงโดนยิงตายห่าแน่
โดนกูยิง ไปหาเนี่ยโอเคเปิดเอาละครับวันนี้อยู่ช่อง ทีมสุดหล่อในบ่อน้ำมันนะครับโอเคเรามากัน เรามาเรียนเหรอ อันนี้ผมจะไม่ได้ มา สอนวิธีฟาร์มนะครับ วิธีฟาร์มนี้ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องมี win ถึง5 win แล้วเนี่ยมันจะมีไอที่สอง ที่ตรงเนี้ยนี่ นี่เห็นไอ้ที่นี้ไหมเออนั่นแหละ ถ้าเรากดมาแล้ว นี่เห็น spider นี่ใช่ไหมครับ ซื้อไปเลย5,000 P แต่มันมีอีกตัวนึงครับ ที่อยู่ตรงนี้นี่ไง ซื้อมาเลยยังไม่เคยซื้อมาเลย มา ดูก่อน อะไรวะ อะไรวะ ฮะ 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 อ๋อ โอเคโอเคอึ้งไปหน่อยอึ้งไปหน่อย ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นโอเคมา เอา ฮะ คุณไม่ต้องไปซื้อไอ้แล้วนะคุณไม่ต้องไปซื้อไอ้ในไททันหายอะไรนะไททันเฮียเลยนะ ช่างแม่งเถอะ
ไปเรื่อย
คุณต้อง ไอ้ไททันตัวนี้แหละสีเขียวๆนี่แหละ ถ้าคุณเจอแล้วใช่ไหม กดไปที่ 30P แล้วคุณก็จะได้มา
ใช่ใช่ใช่
นี่ อ่ะ เนี่ย บินไม่ได้บินไม่ได้ คุณต่อยโอเคไปดูล่าสองกัน ไอที่มันแบบติดลำโพงอะ ติดลำโพงอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ โอ้โห ยังเหมือนเดิม กรงเล็บก็ยังเหมือนเดิม มาสามกัน เฮ้ยตายตอนระเบิดด้วยนะ โอเคโอเคมาร่างสาม มา ตัวนี้เลย มา นี่ skill แรกเป็นมีด skill สองกรงเล็บแต่นี่หมัด เฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่หมัดไอ้นี่ไม่ใช่หมัด นี่หมัด ยาวยาว skill ตัวแรก เดี๋ยวเรามาทดลองกันเดี๋ยวเอาโหมดนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่อยู่สายเลยวะ อยู่สายไหนก็ได้พี่ มา ลองตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะอ๋อไอตัวนี้มัน นี่นะ อ้าว ตัวนี้อะไรวะ ว่าไงจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่มันคือจิตอยู่ครับ ไม่ได้ไปสนใจครับ เป็นปกติ ไว้หัวจัดการไปดีกว่า ไหวไหว ไหวอยู่แล้วครับไหวอยู่แล้ว อันนี้ไงจีแมน อ๋อ นี่หัวเราไม่ ครับอยู่แล้วนะครับน้องนอน นี่มาตัวต่อ จีแมนยังไม่สามารถล้มเราได้ไอเชี่ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย มา โอ้อ่อนวะไอ้เหี้ย ไหนวะเงิน ช่างแม่งเถอะมา เฮ้ย เสกมา หานี่ ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย อยากลองว่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ตรงเลย ตรง ไปแล้วจะตายแล้ว ไปแล้วจ้าพี่รีบจังมัด พี่ชิ้นส่วนเลโก้เลย ไอ้ตาย ตายแน่ ตาย ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เกิดอาตอมิก นี่แหละพลังผมอะตอมิก แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เดี๋ยวได้ดูเวลาก่อนดูเวลาก่อนโอเคยังไหว มาเรามาเปลี่ยนตัวกัน แตกเป็นเลโก้อีกแล้ว มา เราจะมาลองไอ้ตัวนี้กันไอ้ไททันเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้ว่าไอ้ตรงด้านล่างคืออะไรนะครับไอ้ตรงด้านล่างนะถ้าได้มาแล้ว เอ้ย โอเค เห็นนี่ไหมแขนเราไม่มีแขนเรามันด้วน เรามันไอ้ด้วน ไอ้ไททันด้วน เราสู้แม่งเลย เอ้ยกดผิดอยู่ตลอดเลย คืบเลย มา อันนี้ต้องเก็บคิวนะครับพาไอ้พวกไอ้บล็อกอะไรเนี่ย ให้กดผิดละ นี่ เด้อ ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวออกไป ลดเสียงหน่อย ตีไปบอย เอ้ ย ไม่ไหวว่ะ เสียงเหี้ยๆ อย่าให้กูได้สะดุด สยบไม่ใช่ ไปหาตายไปหา ตายหาเตายฮะ ตายไปเลย ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆเลย เดี๋ยวว่าลบตรงไหน เออลบได้แล้วลบได้แล้ว คืออะไรวะ คืออะไร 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 ไม่จบ โอเคเอามา ยิงไป นี่กระหน่ำซัมเมอร์เซลไปเลย เฮ้ยกระหน่ำไปกระหน่ำไป กระหน่ำไปโอเคเจอ65แล้ว เออเอามาเยอะเลย เฮ้ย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  เราจะไป ไปก่อนนะครับ เครื่องแม่งแหลกไปเลยอ่ะ โอ้ย เหี้ยช่างมัน